สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ เอาตรงๆนะคะเรื่องนิทานไอซอเรื่องเสียงกระซิบมันไม่ใช่ของใหม่พูดกันมาตั้งแต่สมัยหมอปลายังอยู่ฝ่ายจำเลยมีกลุ่มหลายกลุ่มหลายเพจที่ตอนนั้นเชียร์จำเลยก็เคยเล่าเคยผูกเรื่องข่าวนายชัชยนันท์ ชิงรถ ตำรวจ ขับแหกด่านแถวแถวไม่ไกลจากกกอกแล้ว เคยมีข่าวต้องสงสัยจะลักพาน้อง ทฤษฎีนี้มันพูดกันมานานแล้วว่าพ่อแม่น้อง ค้าลูกอม แล้วปิดกัน เลยมาลักพาตัวไปบ้างหรือทฤษฎี ลักพาตัวทวงหนี้ ล้วนแล้วแต่จะมโนกันไป เพื่อหาว่าคนผิดคือคนอื่นไม่ใช่ชัยพล ถ้าเรื่องเล่าพวกนี้มันใช้ได้จริง วันนี้ชัยพล คงไม่ตกเป็นจำเลยพร้อมกับเมียรักหรอกค่ะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องใหม่เพียงแต่พวกหิวแสงเอามาเล่าใหม่ เสริมเติมแต่งใหม่ เรียกเรตติ้งใหม่เพราะมันถึงทางตันที่ต้องรอให้คดีขึ้นสู่การพิจารณาคดีต้องรอ แต่ชีวิตต้องกินต้องใช้ เลยรอกันไม่ได้ ต้องเข็นเหล้าเก่า ในขวดเดิมๆออกมาหลอกขายกันอีกที หยุดเถอะ มันไม่เกิดผลดีกับคดีเลย และที่สำคัญการทำลายชื่อเสียงครอบครัวหนึ่ง มันไม่สนุกเลย คุณได้อะไรกับการไปฟังเรื่องไร้สาระที่ไอ้เตี้ยหมาตื่น มาเล่าว่าคนทั้งครอบครัวยืนดูเด็กค่อยๆตายไปทีละน้อยพร้อมกับส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือลุงลุงหนูหายใจไม่ออกลองคิดดูนะคะ ถ้าใครเชื่อเรื่องของไอ้เตี้ย คงต้องตั้งคำถามว่า ไอ้ลุงนั่นทำไม ใจดำนักล่ะ หลานร้องขนาดนั้น มันยังยืนฟังได้ยังไง ทำไมลุงไม่ช่วยหลาน ลองถามเสียงกระซิบหน่อยสิไอ้ลุงใจดำนั่นทำไมเพิกเฉยหรือ ลุงคนนี้ชอบ นิ่งลอยตัวเหนือปัญหาถามเสียงกระซิบให้หน่อยใครคือลุงคนนั้น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ Morning ค่ะ แรงพือ ทั้งหลาย นี่เป็นอีกแชทที่ว่า ตัวเองมีคลิป นายซอ ในมือแต่ไม่ให้ทนายตั้ม เอ้า ไม่ให้ทนายไม่เป็นไร แต่อย่าไปบอกในไลฟ์ว่าให้แล้ว เราไม่รับสิคะ คุณไม่ให้เอง เพราะงอนก็ต้องพูดความจริง ไม่ใช่ พูดเอาดีเข้าตัว ไม่ให้ทนาย ก็เอาไปช่วยชัยพลด้วยวิธีอื่น เอาไปแจ้งความ เอาไปให้ชัยพลเองก็ได้ นี่เป็นทางที่ดีที่สุด เอาไปให้ชัยพลเองเลย ถ้าอยากช่วยชัยพล ชัยพลจะได้เห็นความจริงว่าที่เล่านิทาน นั่นเพราะอยากช่วยจริงๆ ตลกนะ เมื่อก่อน YouTube วงแหวนพูดถึงนิทานไอ้ซอทุกช่อง ทุกวัน ว่าไอ้ซอนี่แหละที่จะช่วยลุงพล ไอ้หนุ่มรถไถจะโดนหมายจับ แต่พอน้าแต่พูดมาบ้าง ดิ้นเดือดร้อนกันใหญ่ มันเป็นยังไงหรอ ซึ่งแชทดังกล่าวนะครับ มีข้อความดังนี้ พี่แอดอาคมฝากบอกป้าบุหลันนะคะ หนูไม่ได้ทำในสิ่งที่เขาเข้าใจ เวลาจะคิดหรือทำอะไร ที่เลือกไม่ตอบโต้ เพราะลุงจะเดือดร้อน และขอบอกนะ คลิปวิดีโอที่หนูได้มา มีจริงสามารถอธิบายได้ทุกอย่าง แต่ต้องขอโทษนะ ที่ให้กับคุณไม่ได้เพราะป้าบุหลันคิดว่าหนูจะไปเกาะทนายตั้ม คิดว่าหนูอยากดัง ต้องเสียใจนะคะ หนูยืนด้วยขาของตัวเอง และทำในสิ่งที่ถูกต้อง และมีหลักฐานเสมอ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจุดประสงค์ของมันก็คืออยากเกาะทนายตั้มนั่นแหละค่ะ พอคุณบุหลันไม่ไฟเขียว มันถึงแค้นนักแค้นหนา อยากเป็นวงในก็ไม่สมหวัง ธาตุไฟแตกเลย ดีแล้วค่ะ ที่คุณบุหลันไม่ให้มันต่อสายตรง ไม่งั้นทนายตั้มคงประสาทกินไปนานแล้ว มันคงโทรยี่สิบสี่ชั่วโมง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ โกยนมไปช่วยนะแต่ นิ้วล็อกเลยกู ฮ่า เพราะเอ็นดูตาชาญ สงสาร ใหญ่สมควร อีฉันจะสู้ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่า ให้ป้าค่ะ ถัดมานะครับบอกว่า เห็นป้ายานไปฟาดกับยายมาดาม ยิ้ม ในช่องน้าแต่ เล่นเอายายยิ้ม หาทางกลับบ้านไม่ถูกเลยฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ป้ายานยอดหญิงนักสู้เสมอจ้ะถัดมานะครับบอกว่าไปด้วยค่ะถัดมานะครับบอกว่าแอบดูเพราะขับรถ แต่กดไลค์ให้แปดทีเลยถัดมานะครับบอกว่า อยากไปแต่ไปบ่ได้ออเดอร์บานเลยเดี๋ยวไปดูย้อนหลังเสียดายจุงถัดมานะครับบอกว่ารวยๆจ้าแต่อย่าเผลอไปบริจาคให้ไอซอล่ะถัดมานะครับบอกว่า เฮ็ดหยังบ่ได้เลยค่ะรถหลายๆตอนนี้น่ะฮอตแล้วถัดมานะครับบอกว่า ตอนนี้ มีที่ไหนให้ไปบ้างเพิ่งว่างฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าเปิดเพลงฟังและนอนค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าหนูก็เกือบล็อกฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าขับรถอดเม้น ถัดมานะครับบอกว่าถอดถอดแต่ระวังด้วยนะเธอเป็นห่วงถัดมานะครับบอกว่า เราเจอกันไหม ถัดมานะครับบอกว่า ทนไม่ไหวกับระบบรุมปกติป้าไม่ไปอะไรแบบนี้แก่แล้วแต่บางจังหวะ เขากล้าเขาสู้เราก็ต้องหนุนเขาสู้โว้ย ป้าแบกนมตระเวนไปช่วยตรงไหนได้บ้าง ช่วยเต็มที่ถัดมานะครับบอกว่าหนูทิ้งลุงมงคลกระโดดมาหาหน้าแต่แบบลืม ล่ำลาลุงเลยฮ่าฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่าสงสารป้าตอนแบกนมฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่า ไปไม่ทันเลยวันนี้ ถัดมานะครับบอกว่าเสียดายหนูไปช่วยป้าแบกนมไม่ได้ ถัดมานะครับบอกว่า สงสารตาชาญมากเพราะแกน่ะเสมอต้นเสมอปลาย ตั้งแต่ต้นจนวันนี้น่ะตาชาญ พูดอยู่คำเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างลูกสองคนความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความมาดังนี้ครับ ตาชาญเล่าเรื่องเช้าวันเกิดเหตุแปดโมงกว่าๆตาไปชวนหลานไปนาแต่หลานไม่ไป จะอยู่ดู YouTube ที่บ้านกับพี่สดิ้ง ปากคำนี้น่าจะช่วยกระชับเวลาเกิดเหตุที่แท้จริงเข้ามาได้อีก ขั้นหนึ่ง หักล้างปากคำมโนของบางช่องที่ว่าเช้านั้นไม่มีใครเห็นชมพู่เลย ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกบอกว่าจริงค่ะ ถัดมานะครับบอกว่าตรงจุดนี้ก็ขัดกับนิทานขัดกับเสียงกระซิบทั้งหลายแล้วถัดมานะครับบอกว่า นิ่มตามข่าวแต่แรกๆ ตาชาญแกก็ว่าแบบนี้จริงๆถัดมานะครับบอกว่ามันบอกว่าชาวบ้านช่วยกันโกหก ถัดมานะครับบอกว่าบางทีก็เวทนาบางคนนะคะ ให้ใครไม่รู้มาวุ่นวายกับอิสรภาพตัวเองตำรวจก็ไม่ใช่ทนายก็ไม่เป็นแต่สันนิษฐานเหมือนเป็นละครเอะอะก็ใช้ คำว่า กรัดกระดุมเม็ดแรกผิด ขนาดจริงเรื่องถอดถอดใส่ใส่ฮ่าฮ่าถัดมานะครับบอกว่า ถึงตอนนี้จะคิดมั่งหรือเปล่าเหอะ ถัดมานะครับบอกว่ายายจำลองอีกคนเข้าข้างนางหมาดำ บอก ถ้าเปิดหน้าออกมาทุกคนจะต้อง ใจถึงกลับต้องกราบขอขมาเรานี่เสียความรู้สึกยายจำลอง ไปเชื่อหมาดำได้ยังไงถัดมานะครับบอกว่า เอาจริงเหรอคะ ยายจำลองก็เป็นไปกับพวกนั้นด้วย ถัดมานะครับบอกว่าใช่ค่ะเราไปดูไลฟ์ ที่ชื่ออมพระมาพูด ช่องยายจำลอง แก้ตัวแทนหมาดำเรานี่งงยายจำลองไปฟังใครมา ถัดมานะครับบอกว่าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ตาชาญแกพร้อมมาก ที่จะเล่า ความจริงในศาลเพราะแกเลือกแล้วว่าควรทำอย่างไรคดีนี้ถึงจะจบลงได้ ก็แค่ทุกคนเล่าความจริง ที่มันเกิดขึ้นไม่ต้องปกปิดข้อมูลตามคำขอร้องของใครเพื่อความเป็นธรรมจะได้ปรากฏ